เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul อยู่กับกาชาเครื่องประดับรวม แปดร้อยห้าสิบ ใบนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันได้มากกว่า แปดร้อยห้าสิบ ใบนะครับ เราก็จะมาเปิดกันทั้งหมดเลย เราก็จะมาดูว่าเราจะได้ของดีไหม เราจะโฟกัสไปที่อ่าเฉพาะ ห้า ดาวอย่างเดียวนะครับ สี่ ดาวธรรมดาเราจะไม่โฟกัสอะไรมันนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ในตั๋ว อ่าอันนี้เป็นตั๋วสีก่อน สีเขียวไม่มี ไม่มีอะไรในกอไผ่เดี๋ยวกดกดไม่ไปวะเนี่ยเฮ้ย เอาต่อไปเป็นสีแดง ยี่สิบเก้า ชิ้น เปิดครั้งละสิบชิ้น ครั้งละสิบใบ ตั๋วเครื่องประดับหาง่ายมากครับ หาง่าย หาง่ายมากกว่าตั๋วตัวละครอีกนะ มา อีกสิบอัน ไม่ได้ครับ ได้เฉพาะสี่ดาว อีกสิบเอ้ย อีกเก้าอัน หมดนี่จะไปเปิด อ่า ตั๋ว ตั๋วเทาแล้วนะฮะ ตั๋วเทามีโอกาสออกห้าดาวน้อย แต่เปิดตั๋วเทามันสนุกตรงที่ว่ามันหาได้ง่ายแล้วมันเยอะฮะ มัน แล้วถ้ามันได้ขึ้นมามันก็แบบ โอ้ ดวงดีมากเลยเนี่ย ทั้ง ทั้งที่ตั๋วเทามันออกยาก แต่เราก็ดวงดีนะเนี่ย เป็นความสนุกอย่างหนึ่งเวลาเปิดตั๋วเทาครับ สี่ดาว สำหรับตั๋วเทาสี่ดาวถือว่ามหัศจรรย์แล้วครับ สามดาวล้วน เอาไปก็น่าจะเอาไปอัพนะฮะ เอาไปอัพตัวอื่น เอาไปเป็นของตีบวกให้กับไอเทมชิ้นอื่นนะฮะ ไม่มีครับ ไปต่อกันเลยที่ตั๋ว อ่า บีเว็บโซ อันนี้มีสามร้อยฝาใบนะฮะ ร้อยที่หนึ่ง อันนี้เปิดสิบก่อน เปิดหลักสิบก่อน ลืมลืม มันมีสามร้อยสามสิบใบอ่ะ เปิด ขอเปิดหลักสิบก่อน เปิดหลักสิบไปสามสิบใบครับ จากนั้นเราจะได้เปิดหนึ่งร้อยใบได้ ก็หลักสิบไม่มีออกนะฮะ ไม่มีออกไม่เป็นไร มาเจอหลักร้อยเข้าไป หนึ่งร้อย ร้อยที่หนึ่ง หมาทองครับ หืม แต่ไม่ได้ใช้ เป็ดทองครับ ไม่ได้ใช้แน่ๆ โอ้โห อุตส่าห์ได้ทอง ได้เป็นเป็ดกับหมามาเนี่ย อะไรเนี่ย ไป อย่าไปกลัว ร้อยที่สอง ร้อยที่สองจัดไป อ่า ลุงมาครับ โอเค มันต้องแบบนี้ เข็มกัดนี่ โอมาอันเดียว แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นของที่ได้ใช้แน่นอน มีประโยชน์ฮะ ไม่เหมือนกับไอ้กระต่ายกับเป็ด เอ้ย ไม่ใช่นะ หมากับเป็ดเมื่อกี้นะ ได้มาไม่ได้ใช้แน่นอนครับ เออ ร้อยนี้ไม่มี อ่า โอเค เดี๋ยวไปคาดหวังกันกับตั๋วทอง ยังมีตั๋วทองอยู่ เอาไปดูตั๋วทองกัน เอาตัวละครเต็ม <laughs> โอเค กลับมาแล้วครับ หลังจากไปเคลียร์ที่นะฮะ เคลียร์ที่มา แปดสิบแปดใบ กดไปเลยครั้งแรก ห้าสิบใบ ปึ๊บ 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 ไม่ลงครับ กดผ่านไป ไอ้เราไม่ต้องไปซีเรียสมันนะ จริงๆเรามีตัวห้าดาวอยู่ตั้งห้าใบเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ห้าดาวมา มาสามชิ้นละ โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้าดาวเหมือนกัน ชึบ โอเคครับ สวยสวยสวย หนึ่งอัน ก็เอาไว้ใช้กับมนุษย์นะฮะ มนุษย์หรือว่าวัดไร้สังกัดวะ ข้ามไป อันนี้ เหลืออีกสิบแปดใบ ปึ๊บ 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 ข้ามไป เหลือแปดใบสุดท้ายครับ สิบใบยังไม่ออก แปดใบจะออกได้ยังไง มาไหม ไม่มาครับ ข้ามไปเลย เราเราก็จะเหลือ อ่า ตัวห้าดาวครับ เพราะฉะนั้นก็มาดูกัน เป็นอะไรวะเนี่ย วันนี้กดไม่ค่อยไปเลย จอมันชื้นหรือว่ามันอะไรวะเนี่ย มา อ่า ของดีครับ ครกตำน้ำพริกครับ บวกแรงดันวิญญาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ability ability ที่สอง ถ้าได้ ได้เป็นแรงดันวิญญาณอีกก็จะดีฮะ แรงดันวิญญาณของยมทูตแล้วก็หน่วยศูนย์นะ อันนี้เป็นครกตำน้ำพริกสีเขียวครับ เหมือนกันครับ แรงดันวิญญาณยมทูตหน่วยศูนย์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เยอะมาก แต่ถ้าไม่ตรงสีเราจะได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มา เฮ้ย มันจะมันจะชกตาแตกเลยเฮ้ยมันนับเป็นห้าดาวได้ด้วยเนี่ย ไม่ได้ดิเฮ้ยมั่วแล้ว เอาสองอัน ผมเก็บสองอันไว้เป็นอันสุดท้ายนะฮะ ก็มาดูกันสองอันสุดท้ายละปุ๊บกดไปเลย กด ปุ๊บอ๋อเป็นกระต่ายครับโอ้ยังอุตส่าห์ได้เป็ดมาอีกเนาะได้ของแบบเก๋ๆมาสามอันนะครับวันนี้ ก็คือได้เป็ด หมาแล้วก็เป็ดมาสามอันนะฮะ ยังดีได้กระต่ายมาอันนึงนะโอ้ สิ่งที่ผมอยากได้จริงๆก็พวกกระต่ายทองนี่แหละ พี วี พี ขาดมากเลยตอนนี้บอกตรงเลย ได้กระต่ายทองเขียวมาเดี๋ยวไปใส่อิโนอุเอะฮะอิโนอุเอะหนึ่งทับห้าครับแต่บอกได้เลยว่าแรงจริง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ แล้วก็วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ